สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้จะพาทุกท่านนั้นมาชมบอนสีตับรามเกียรติ์กันบ้างนะครับผม สำหรับบอนสีตับรามเกียรติ์นั้นมีอยู่หลายตัวนะครับผม แต่ว่าที่โดดเด่นนั้นก็คือบอนสีอินทรชิต แล้วก็จะมีบอนตัวหนึ่งนะครับที่แต่ก่อนค่อนข้างที่จะราคาแพงนะครับผม นั่นก็คือบอนสีทศกัณฐ์นะครับผม บอนสีทศกัณฐ์นะครับผมเนาะ เวลาเพิ่นกัดสีนะครับ สีเพิ่นก็จะเปิดหน้าชมพูออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับผมทุกท่าน ซึ่งเป็นบอนตัวหนึ่งนะครับที่น่าเก็บน่าสะสมมากๆนะครับ เป็นบอนเก่าบอนโบราณที่มีมาเนิ่นนานแล้วนะครับผม บอนสีตัวนี้นะครับผม ถ้าเป็นกอแบบนี้ค่อนข้างที่จะกัดสียากพอสมควรนะครับผม เนื่องจากว่าเพิ่นมีการแบ่งตัวแบ่งเซลล์ ก็ทำให้สีนั้นไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควรนะครับผมทุกท่าน แต่ก่อนนะครับ ตอนที่ผมให้ความสนใจนะครับผม ช่วงแรกๆบ่กล้าซื้อเลยนะครับผม เพราะว่าต้นหนึ่งมีมูลค่าถึงเป็นพันเลยนะครับผม แต่ปัจจุบันนี้นะครับผมเนาะ ราคาเริ่มจับต้องได้แล้วนะครับผม เราก็ไปหาซื้อมานะครับผม แต่ว่าผมอยากแนะนำให้เอาต้นที่กัดสีเลยนะครับผม ถ้าท่านใดที่อยากได้บอนสีทศกัณฐ์ เพราะว่าค่อนข้างที่จะกัดสียากพอสมควรนะครับผม เป็นบอนที่มีหัวจริงๆนะครับผม ถึงจะมีการไล่กัดสีมาในลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูลักษณะหน่อของเขาดีกว่านะครับผมทุกท่าน สำหรับหน่อเพิ่นนั่นก็จะบ่มีอีหยังพิเศษเท่าไหร่นะครับผมทุกท่าน เพิ่นจะมีหูฉีกถึงสะดือเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ นี่หูฉีกถึงสะดือ อันนี้ก็คือเป็นจุดสังเกตหนึ่ง แล้วก็ก้านเพิ่นก็จะเป็นลักษณะเป็นเสี้ยนๆนะครับผม ก้านเพิ่นก็จะเป็นออกเสี้ยนๆ แล้วก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผม สำหรับก้านใบของเพิ่นนะครับ เป็นจุดสังเกตหนึ่ง ถ้าใครเป็นมือใหม่แล้วก็อยากซื้อต้นถูกๆก็เบิ่งไว้นะครับผมทุกท่าน เพราะว่าอาจจะได้เป็นแนวทางนะครับผม หูใบเพิ่นจะฉีกลึกถึงสะดือเลยนะครับผมเนาะ สำหรับบอนสีทศกัณฐ์นั้น จะบ่ค่อยมีหูนะครับผมทุกท่าน หรือว่ามีหูอยู่ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเบิ่งให้เด้อครับผม เนื่องจากเลี้ยงมาตั้งนานยังบ่เห็นหูเพิ่นนะครับ แต่ว่าบอนอินทรชิตนั้นเพิ่นจะมีหูตั้งแต่งอกขึ้นมาเลยครับผมทุกท่าน นี่ครับ อินทรชิตมันจะมีหูงอกขึ้นมาตั้งแต่แรกเลยนะครับผมเนาะ แต่ว่าเป็นบอนใบเรียวยาวนะครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของบอนที่น่าสะสมนะครับผม เพราะว่าบอนตัวนี้ถ้าใครสะสมเกี่ยวกับบอนสีตับรามเกียรติ์อยู่ก็จะมีเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับผม อันนี้ก็เอานำมาให้เบิ่งนะครับผม สำหรับคนที่ชอบเกี่ยวกับบอนสีตับรามเกียรติ์นะครับผม สำหรับบอนสีตับรามเกียรติ์นั้นก็มีมากมายหลายอย่างนะครับ ไปหามาสะสมกันนะครับผม เป็นว่าถ้าท่านใดถูกใจก็กดไลค์ให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและติดตาม สาระมีความรู้ใดๆก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ